โอ้ สุดยอด ครับวันนี้พาทุกคนมาเข้ามาเยี่ยมชมสนามบินอินชอนนะครับ <laughs> ครับ คนบ่ค่อยหลายนะครับ คนบ่ค่อยหลาย การเดินทางก็ปกตินะครับ สำหรับคนที่ มีวีซ่านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงของเกาหลีนะครับ บรรยากาศก็ ปกติครับ คนมาเยี่ยมชม สนามบินอินชอนนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ การเดินทางก็คนก็หลายอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็ มารอเช็คกระเป๋านะครับเนี่ย แต่ละ สายการบินนะครับ การเดินทางอาจจะ คนอาจจะบ่หลายคือแต่กี้นะครับ <laughs> แต่กี้โอ้คนหลายครับ อันนี้ก็เข้าออกได้บางประเทศนะครับ คนไทยเราก็กลับได้นะครับ กลับได้ครับ แต่ว่าขาเข้าก็ คนมีวีซ่า คนไอ้ มาไอ้ ทำงานมากับกรมแรงงานก็ มาได้นะครับ ถ้าจะมาท่องเที่ยวนี่มาบ่ได้นะครับช่วงนี้ นี่ครับ ร้านขนมร้านโดนัทก็ยังขายปกตินะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามช่องแม็กแองจ้า Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ